โชเล่เมื่อกี้บอกว่าน้องมาจมูกเน่ามีกลิ่น แล้วเวลาพูดก็เสียงไม่เหมือนเดิม
เสียงไม่เหมือนเดิมไม่มี
แล้วก็บอกว่าจะเอากางเกงในมาให้พี่ชายใส่
ใช่
แต่เขาเขาขายกางเกงใน
เขาว่าจะทำขายเพราะว่าเขาร้องเพลงไม่ได้แล้วไง
จะทำขายแต่อยากให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่พอผมว่ากะว่าจะโทรให้เขาเอากางเกงในมาวันนั้นแหละแล้วอยู่ๆก็มีโทรศัพท์มาบอกว่า พี่บ่าว พี่ซันไปหาพี่บ่าวหรือเปล่าบอกไม่มานี่ทำไมโทรแกปิดเครื่องทุกเครื่องเลยโทรศัพท์มีเจ็ดเครื่อง ปิดเครื่องหมดเพราะมีแม่ยก
อืม
อ่านะโทษโทษนะเราไม่ได้เอ่ยชื่อไม่เป็นไรนะเราพูดความจริงมีแม่ยกแบบ ชอบเพราะเพราะเขาเป็นคนนิสัยดีไง เจ็ดเครื่องก็ปิดเครื่องทุกเครื่องเลยเขาบอกงี้ แล้วไปเมื่อไหร่เขาบอกเนี่ยวันเนี้ยวันที่สามเลยนะเขาว่าเนี้ย เขาบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรให้เดี๋ยวพี่โทรให้เขาว่าอย่างเงี้ยแล้วประพักเขาโทรมาอีกพี่บ่าวเนี่ยไอ้นุ้ยมันโทรมาบอกว่า มันไปที่บ้านแล้วว่าพหมาร้องมากเลยอ่ะมันบอกว่าในห้องเปิดแอร์นะแต่ว่าประตูบ้านอะล็อกแอร์ล็อกแจ เฮ้ยเราก็เริ่มใจไม่ได้สงสัยฉันลืมมั้งแต่จริงๆน้องเราไม่ใช่คนอย่างนั้นออกจากบ้านนี้เป็นคนเรียบร้อยนะล็อกกุญแจต้องไปฝากน้องสะใภ้ว่าเอาอาหารให้หมานะคนนี้มารดน้ำต้นไม้นะ แต่เนี่ย ไม่ได้ฝากอาหารหมา
หมาร้องใหญ่เลย
แอร์ไม่ได้ปิด แต่ล็อกกุญแจหน้าบ้านแต่กุญแจรู้ว่าเข้าบ้านไม่ล็อก
อืม
น้องน้องสะใภ้บอกอย่างนั้นนะแล้วทีนี้ผมก็เริ่มใจไม่ดีนะบอกว่าเออไม่เป็นไรมั้งก็ก็รีบไปกันสิเขาบอกเออเนี่ยกำลังไปคือคือพี่น้องที่มาทำงานอยู่ในตัวเมืองอ่ะกำลังไปกันไปถึงเขาบอกว่า บ้านนี้ล็อกหมดเลยหน้าต่างเลยนั้นไม่ได้เลยนั้นไม่ได้เลย ก็ ที่เขาเล่าให้ผมฟังนะแล้ว เขาก็คงคงจะหมดหวังเขาไม่กล้างัดไงเขากลัวว่าน้องชายกลับมาแล้วมัน ถึงน้องชายผมทราบมันโมโหมันก็โมโหจัดนะมันมางัดของมันเสียงเนี่ยก็กล่าวว่าให้รอน้องชายกลับมาเดี๋ยวมันก็ไปแจ้งตำรวจแต่พอเขาจะจะกลับมาเสียงแก๊กที่หน้าต่างอ่ะ ไอ้นั่นในหน้าต่างเปิดแล้ว อุทานกันมาแล้วทีนี้พี่ชายของน้องชายผมคนนั้นเป็นเป็นพี่ของเขาแต่เป็นน้องผมนะเขาแก่แล้วเหมือนกันไงก็จะปีนขึ้นไปปีนทางหน้าต่างแล้วหลานคนนี้เพิ่งจะสึกมาเขาบอกว่าเดี๋ยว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 ผมปีนเองลุงเขาอย่างนี้นะแล้วเขาบอกว่าพอเขาปีนไปเขาบอกว่า เขาเห็นว่าเป็นลุงคือน้องชายผมก็เรียกลุงอะลุงซันเขาบอกเห็นว่าลุงซันอะเดินนำหน้าเขาเขาบอกว่าพาเขาเข้าไปในห้องแล้วไปถึงก็ก้มนอน นอนพอก้มนอนก็หงายมาเหมือนในหนังสือพิมพ์พอเขาเห็นหน้าคือเขาทำอะไรไม่ถูกเลยเขาเป็นผู้ชายนะ คือจะก้าวหน้าถอยหลังอะไรคือไม่ถูกเลยแต่เราเรียกได้คำเดียวเรียกลุงซันคำเดียวแค่นี้พอข้างล่างรู้อย่างนั้นก็ แบบส่งเสียงร้องกันเลยคือรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วทีนี้ ผมอยู่กรุงเทพอยู่โทรศัพท์มาถึงว่า พี่บ้าว มันร้องไห้เลยผมเอาแล้ว ที่ผมคิดว่า
ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นจริงๆ
ใช่ผมภาวนาว่าอย่าให้เป็นพี่บ้าว ปีตันตายแล้วเขาว่าอย่างเงี้ย ผมก็ยังบอกว่าเฮ้ย ไปดูให้ดีสิไป แต่พูดใต้กันเนี่ยบอกเราไม่เคยทำอะไรใครไม่มีใครมาทำอะไรเราหรอกพูดอย่างเงี้ย ไปดูให้แน่เลยว่าสันหรือเปล่า ก็บอกแหล่แล้วก็พูดอย่างเงี้ย ทุกซับหน้ายังแมสคือละเอียดหมดนะครับเละหมดเลย
สับหน้าเละเลยเหรอ
ผมก็นั่งไม่ได้ร้องไห้นะอาจารย์ตอนนั้นแต่แบบ โทษนะโทษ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 นะ
อืม
แล้วทีนี้ ผมก็นั่งนิ่งลูกเข้าไปในห้องพูดถามอะไรผมก็ไม่พูด นั่งนานตั้งสมาธินานแล้วก็เลยบอกลูกสาวว่า อาซันตายแล้ว เฮ้ย อาซันตายแล้วลูก
อืม
พ่องั้นพ่อรีบแจ้งตำรวจเลยก็ ผมก็เลยโทรไปทางใต้ว่าใครไม่ต้องไปทำอะไรกับศพ
อืม
เดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจทางนี้ให้ผมจะแจ้งนักข่าวเพราะว่าผมอยากให้นักข่าวพาผู้การผู้กลับไปคือถ้าแบบท่านใหญ่ๆโตๆไปในเรื่องมันจะได้คืบไวๆผมว่าอย่างนี้ประมาณนั้น
อืม คิดไปอย่างนั้นไว้
ใช่ผมก็โทรไป แล้วผมยังไม่ได้กลับเลยนะ เพราะว่าผมติดงานอาจารย์ผมรับงานก็ไว้แล้วอาจารย์ แต่ใจผมไปแล้วแต่ผมไม่ได้ไปผมต้องทำงานผมต้องแสดงผมต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เขาบอกว่า พอตำรวจมา งัดเข้าไปถึง สภาพศพ บ้านในรอยแบบเลือดจายเลยสภาพเต็มหมดเลย แต่เลือดในตามผนังอะไรไม่มีตามพื้นไม่มีแต่บนที่นอนที่นอนผ้าที่นอนก็ยังตึงอยู่แล้วเลือดกองเป็นบ่อเลือดเลยแล้วโดนสับเนี่ยแบบสับสับจนเป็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 นเหมือนว่า แบบหมูข้างเขียงในตลาดกันที่เขาสับบ่อยๆแล้วจะมีทั้งเศษกระดูกเศษเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อย่างที่ดูแล้ว แล้ว ตำรวจก็เลยบอกว่าไม่มีการต่อสู้เพราะว่าจะเป็นอะไรก็ช่างเป็นของชำร่วยที่เขาไปงานใครมาเนี่ยหน้ากระจกอะหน้าหน้าหัวเตียงอะไรเล็กน้อยก็ไม่ได้ตกลงมาเลยอ่ะคือไม่มีการต่อสู้อ่ะเขาโดนเขาโดนฆ่าทั้งๆที่เขาหลับ
อยู่หมด
อาจารย์เข้าใจหรือเปล่า
เอ๊ะแล้วทำไม ทำไมจะต้องไปฆ่าเขาด้วยการสับหน้าเขาล่ะ
ก็ผมไม่เข้าใจเพราะว่าไอ้คนที่ฆ่านี่ พอมาตำรวจมารู้ตอนหลังมาคือใครฆ่าใช่ไหมแล้วคนคนนี้ เคยอยู่กับน้องชายผมมาตั้งนานแล้วแล้วก็แต่ละครั้งจะบอกน้องชายผมว่าแม่ไม่สบายจะเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดไม่มีตังค์น้องชายผมก็ให้ไปหนึ่งครั้ง ไปก็แม่จะต้องไปผ่าตัดอีกสองครั้ง ลำบากแม่ไม่สบายสามครั้งให้ไปให้เงินไปตลอดเลยขนาด แม่ของเพื่อนยังพูดเลยว่าเขามีชีวิตรอดเพราะอาซันเพราะเขาที่อาซันนะเขาชื่ออาซันเขาบอกว่าเขาว่าอย่างเงี้ยแต่ผมอยากรู้ว่า เรื่องมาฆ่าเขาทำไม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อื
และเนี่ยมันบอกตำรวจว่าต่อสู้กันว่าน้องชายอ่ะ จะจะเอาจะมีเพศสัมพันธ์กับมันเพราะว่ามันเอามาเอากางเกงในมันก็ถอดนั้นน้องชายแก้ผ้านอนอยู่แล้วก็หนังซีดีโปก็เกลื่อนเลยแล้วก็มีครีมหล่อลื่นและมีถุงยางอนามัยเกลื่อนเต็มไปหมดเลย แต่ว่าในในเครื่องซีดีอ่ะ เขาคงจะ ไวมากนะเขาก็ลืมเลยลืมเปลี่ยนแผ่นกลายเป็นแผ่นซีดีที่น้องชายผมเขาร้องเพลงอ่ะเขาเอามานอนดูเขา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 คิดถึงภาพอดีตเขาบางทีเขาก็ทำใจไม่ได้เขาก็ฟังอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้ว มาบอกว่า จะมีเพศสัมพันธ์แล้วเขาไม่ยอมคือดูสิเอาของน้องผมไปหมดแล้วยังจะมาใส่ร้ายให้น้องผมอย่างนี้อีก ทั้งที่ตำรวจบอกเลยว่าภาพปูที่นอนก็ตึงคือไม่มีการต่อสู้เลยมันบอกและตำรวจถามว่าตอนไหนเขาบอกว่าประมาณสามทุ่มเขาบอกเขาเดินจากห้องน้ำเข้ามาปั๊บน้องชายผมลงไปถึงก็คว้าเขามากอดก่อนแล้วก็เอาจมูกในซ้ายอันนี้หนึ่งแล้วผมไม่เชื่อแล้วถ้าจมูกซ้ายคือจมูกน้องผมเน่าอยู่ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วทีนี้เขาบอกเขาเขาไม่ชอบแบบนี้น้องชายตะโกนด่าพ่อแม่เขาดังนั้นอ่ะอันนี้สองแล้วผมไม่เชื่อเพราะว่าเสียงเขาไม่มีเขาบอกตะโกนแบบดังลั่งจนแบบเขา ระงับโทสะไม่ไหวเขาก็เลยผลักน้องชายผมไปแล้วเขาก็วิ่งลงไปเอามีดในครัวเขาบอกว่าพอเขาขึ้นมาปั๊บเจอน้องชายผมยืนถือมีดอยู่แล้วก็เลยสู้กัน แต่ตำรวจบอกว่า หลดเลือดหลดหยดเลือดข้างๆเตียงไม่มีข้างๆผนังไม่มี ภาพที่น้องก็ยังตึงแสดงว่าโดนฆาตกรรมขณะหลับสนิทแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาบอกว่าตอนห้าทุ่มยังคุยกับซันอยู่เลยแต่คนนั้นบอกว่าฆ่าตอนสามทุ่มผู้หญิงเขาบอกว่าแม่ยกอ่ะเขาบอกว่าโทรห้าทุ่มยังคุยอยู่เลยคุยไปคุยมาแล้วเสียงซันละออยตอนนี้เขาบอกว่าคือปกติอย่างเงี้ย
หลับคุยจนหลับ
คุยจนหลับคาโทรศัพท์คือถ้าผู้หญิงคนไหนโทรไปก็จะไม่มีการว่าสายไม่ว่างนะเพราะว่ามันเจ็ดเครื่องอ่ะ
อืม
ใช่ไหมของใครก็ของใคร
อืม
ก็ ช่วงหลับนี้แหละ
แล้วตอนก็จนเดี๋ยวนี้คดีไปถึงไหนตำรวจจับได้หรือยัง
ก็ตอนแรกตำรวจก็ไม่รู้ว่าเป็นใครไงแล้วทีนี้น้องชายผมเขาก็ตักจากที่คนนั้นบอกว่าเพื่อนเขาจะมาใช่ไหม
อืม
แต่จริงๆมามารู้ตอนตอนหลังว่าไม่ใช่เพื่อนเพราะว่า น้องชายไปเขียน บัตรประชาชนเขาสิบสามหลักไว้ในสมุดที่เขาเขียน เนื้อเพลงอ่ะคือของอื่นเขาเอาไปหมดคนรื้อกระจายเขาเอาไปหมดของมีค่าทุกอย่างเขาเอาไปหมดแม้แต่ที่เขาไปอยู่เลี้ยงหมาอยู่แล้วเขาเคยจับตู้เย็นเขาเคยจับเทปเขาเคยจับตู้เสื้อผ้าเขาเอาสเปรย์ดำมาฉีดดู
อืม
อาจารย์เขามืออาชีพไหมเขาฉีดสเปรย์ดำทำลายหลักฐานหมดเลย
อื ม
แล้วเขาเปิดแอร์ไว้ศูนย์องศา ตำรวจขึ้นไปเจอครั้งแรกทั้งคิ้วทั้งขนตาเนี่ยเป็นเกล็ดน้ำแข็ง แล้วทีนี้
เปิดแอร์เย็นจัดไว้เลย
ศูนย์องศาอาจารย์ อยู่สามวันน่ะอาจารย์คิดดูนะ
ศพก็ไม่เน่าเลย
อาจารย์คิดดูนะสมมติว่าท่านตอนนั้นน้องผมไม่ตายใช่ไหมแต่ว่ามันคือตาเติมมันไปหมดแล้วแล้ว เสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่แล้วจะไปคว้าตรงไหนแล้วจะออกอย่างไงอาจารย์แล้วมันก็ต้องทรมานอยู่ว่า
จนตายไปเลย
ใช่ ที่ผมอยากรู้ที่สุดคือผมอยากรู้ว่า น้องผมพูดอะไรมั่ง ขอร้องอะไรมั่งตอนฟันแต่ เขาบอกว่าไม่ไม่มีทางต่อสู้ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ตั้งแต่นี้มาไม่มีแผลเลยไม่มีสักนิดเดียวตั้งแต่นี้ลงไปไม่มีแผลเลยอ่ะ
มีแต่หน้าเละอย่างเดียว
มีแต่ตรงนี้แบบซ้ำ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 อย่างเงี้ย ฟันด้วยของมีคมอย่างหนักแต่มันเอามีด อีโต้ทิ้งไว้แล้วเขาบอกไม่ใช่มีดนี้ที่ฆ่าแล้วกางเกงในที่เขาถอดทิ้งก็มีคราบเลือดติดอยู่ข้างหลังนี่แสดงว่ากางเกงในไม่ได้ถอดตอนร่วมเพศนี่คือฆ่าแล้วถึงมาถอด
โชเล่เหตุการณ์มันผ่านไปสองปีแล้วนะมันคืบหน้าไหมอะจนเดี๋ยวนี้
อาจารย์ที่จับได้หนึ่งคนคือคนที่ไปมอบตัวเขาคนนั้นคนที่มาที่หลังสุดที่ไอ้ตัวนั้นบอกว่า เป็นเพื่อนอะแต่จริงเป็นน้องชายคนเล็กของเขาพอกดดูปั๊บมันจะขึ้นนั้นทั้งสัมมโนครัวเลย รู้ว่าชื่ออะไร
แสดงว่าเออแสดงว่าเป็นทั้งครอบมามากันเป็นครอบครัว
อืม นามสกุลคำมาวงหมดเลยครับ
ก็คงต้องปล่อยไปล่ะเดี๋ยวถึงเวลาเขาคงจะให้เวลากับการสืบสวนแต่เท่าที่เราทราบอะ
เขา อาจารย์เขาปล่อยปล่อยกันเป็นปีสองปีอย่างนี้แหละครับ
ใช่ใช่บางคดีหลายปีนะโชเล่เราต้องใจเย็นต้องต้องให้โอกาสเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะไม่งั้นเธออยากจะเร่งรัดอะไรเธอก็บอกสิใครที่เกี่ยวข้อง
ถ้าให้พูดถึงคนอื่นผมพูดนะแต่ถ้าให้พูดถึงฆาตกรนั้น
ก็ไม่ต้องพูดเอาก็ไม่พูดเธออาจ
ผมผมไม่พูดเพราะว่าผมเพราะผมผมผมเกลียดมัน
ไม่โชเล่โชเล่อาจจะพูดเพียงแค่ว่าฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับเร่งรัดให้โชเล่หน่อย
อ๋อใช่แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็พูดอย่างนี้อยู่
อ่ะก็จบเขาพูด
แล้วทีนี้ผมก็อยากจะบอกพ่อแม่เขาว่า ท่านคิดดูนะว่าท่านเลี้ยงลูกมาอย่างดีผมรู้ว่าท่านเลี้ยงมาอย่างดีแต่เด็กมันอาจจะไม่ไม่ไม่ทำตามคำสอนของพ่อแม่ก็ได้ที่มันไปทำอย่างนั้น และถ้ามันทำอย่างเงี้ย กับนายจ้างนายจ้างคือคนที่มีบุญคุณนะครับให้ทั้งเงินเดือนให้ทั้งที่อยู่ที่กินทุกอย่างเลยอ่ะแล้วก็แถมยังช่วยเหลือครอบครัวต่างหากแต่ยังฆ่าได้ลงคอแสดงว่าใจเขาไม่ธรรมดาแต่ถ้าเขาไปทำกับคนอื่นล่ะครับ พ่อครับแม่ครับ บอกเจ้าหน้าที่แต่ว่าลูกของท่านอยู่ที่ไหน คนเราทำกรรมต้องชดใช้กรรมครับ เขาบอกว่าเขาบอกมันจะเกิดขึ้นไปอย่างนี้ผมรอสองปีผมยังไม่ได้เห็นนามสกุลคำมาวงว่าใครเป็นอะไรเลยรู้แต่ว่าน้ำท่วมตอนนี้ผมยังสงสารพ่อกับแม่เลยครับผมยังว่าเตรียมยาพาราว่าจะไปแจกพ่อกับแม่อยู่เลยว่าน้ำท่วมมากเลยที่อำเภออุทุมพรพิสัยผมไม่ได้คิดอาฆาตอะไรกับคนอื่นครับผมอาฆาตแต่ไอ้สุนันท์คนเดียวครับที่มันฆ่าไอ้สุนันท์คำมาวงอะครับมันมันมันบอกมันเป็นลูกผู้ชายครับแล้วมันบอกน้องผมเป็นกระเทย แต่น้องผมคนเดียวแล้วมันลูกผู้ชายสามคน ผมถามหน่อยนะครับว่า ตอนที่ตำรวจเอามาทำแผนที่มามอบตัว น้องชายผมต่อยไปหมัดเดียวมันร้องโอ๊ย แต่มันผู้ชายแมนแมนสามคนอะ รุมฆ่ากระเทยอะสับอะ ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงร้องสักแอะเลยอะ แล้วน้องชายผมจะร้องกี่แอะเนี่ยขนาดมันโดนหมัดเดียวมันจะร้องโอ๊ยเลยนะโดนของมีคมอะมัน มันต้องทรมานไปเท่าไหร่คิดคิดมั้งเหอะ ไม่เป็นญาติตัวเองไม่มีใครรู้หรอก
อืมโชเล่อย่าคิดเยอะ
ผมเคยฟังข่าวนะว่าเวลาใครฆ่าอะไรกันแบบเฮียหมดผมเนี่ยทำไมรุนแรงจังแต่เราก็ไม่ได้ถึงกับขนาดนี้แต่พอมันโดนกับญาติเราเราได้รู้เราเรารู้แล้วว่า คนที่สูญเสียมาก่อนเรานะ่ะ ผมเป็นอย่างนี้แหละ
โชเล่เนี่ย โชเล่ต้องเข้มแข็งนะและอย่างหนึ่งเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า น้องของเรากับเขาอาจจะทำบาปทำกรรมหรือทำอะไรก็ได้ซึ่งมันต้องเป็นความผูกพันที่เขาต้องมาชดใช้
อาจารย์แล้วพอเขาพอเขาฆ่าเสร็จเขาเอาทรัพย์สินมีค่าไปหมดเลยแล้วก็ขับเขาก็ขับมาแล้วทีนี้เขา บัตรน้องชายผมบัตร เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ยมันมันสมัยนี้มันจะเป็นเดบิตใช่ไหมครับคือซื้อของอะไรได้นะ ก็ท่านที่มาดูตามปั๊มก็เจอรถคันนี้เข้าไปจอดแล้วก็เติมน้ำมันกับบัตรไปดูที่ศูนย์การค้าก็ซื้อทองก็ใช้บัตรนี้ซื้อนมให้เด็กก็ใช้บัตรนี้ซื้อบุหรี่ก็
นั่นก็ต้องยอมเราก็ต้องยอมรับว่าน้องของเราเองก็บกพร่องด้วยการบอกโค้ดบอกรหัสเขาถึงได้สามารถนำไปใช้ได้อันนั้นมันคือความใกล้ชิดส่วนบุคคลที่
มันสงสารคนนะมัน
ที่ไม่ที่โชเล่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาสนิทสนมกันแค่ไหนด้วย เข้าใจใช่ปะ
มัน
มันยังมีสิ่งที่โชเล่ไม่รู้เอาเป็นว่าเรารักเราเดือดร้อนเพราะน้องเรา เอาเป็นแค่นี้ก่อน
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเคยถามนะถามเขาว่า มาอยู่นี่นานยังบอกนานแล้วบอกว่าอ้าวถามจริงๆเคยนอนบนเตียงเดียวกันไม่เคยครับ เขาเคยทำอะไรเราไหมไม่เคยครับ เขาเคยลวนลามเราเกี่ยวกับว่าเออเหมือนเหมือนพวกเกย์พวกกระเทยทำไม่เคยครับ
อ่ะโชเล่อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมเรากลับมาเราจะคุยกันเรื่องลูกสาวสามคนที่อยู่แล้วก็ช่วยคุณพ่อ ทำมาหากินนะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโดนัทพร้อมขาวในกล่องเดียวเจ็ดวันไม่ลดยินดีคืนเงินโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดและ วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายในหนึ่งเม็ด
ผมแต่งเพลงไว้น้องชายผมด้วยนะ ผมแต่งเพลงผมก็อยากจะร้องผมไม่ยังไม่เคยได้ร้องที่ไหนเลยผม
ร้องได้ไหมอยากฟังนิดนึง
ผมก็อยากร้องให้ฟังครับเพราะว่าผมก็คิดถึงเขานะถ้าเขาถ้า ถ้าเขาฟังคือทุกคำมันเป็นเป็นความรู้สึกจากใจของพี่อยู่แล้วว่า ทุกคำ ทุกคำที่พี่ร้องมาเนี่ยนี่พี่พูดจากใจ พี่พี่ร้องจากใจและพี่คิดมาจากสมองของพี่เองจากหัวใจของพี่เอง
อืม อ่ะไหนร้องเซ
โอ้น้องสันจา พี่เศร้า นักหนา ต้องมา จากกันคนร้ายรุมสับรุมแทงถึงสามสี่แรงรุมสับแทงจนตาย ก็ไหนสันบอกว่ารักพี่น้องนักหนา แล้วยายมาลา มาลาพวกพี่ทำไม พี่ดูภาพออก หน้าตาก่อนเจ้าขาดใจ เจ็บมากใช่ไหม ใครทำน้องพี่อย่างนี้
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับ แค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับ ข้างล่างนี้ไง รับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันที รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วย กดเลยครับ กด กดสิ เร็ว กด